เรื่องจริง Night Life
ช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life ครับ อาจารย์ครับ อันนี้ขออนุญาตถามเป็นตัวแทนของนักลงทุนกันแล้วกัน ณ จุดนี้ของณ ณ เวลานี้เลยนะกับการลงทุนในเรื่องของกัญชาเนี่ยครับอาจารย์ มันมี ช่องทางหรือมีโอกาสทางธุรกิจที่นักลงทุนทั้งหลายอ่ะเขาสามารถมาลงทุนแล้วก็ไปต่อยอดทำอะไรได้บ้างไหมครับ
ตัว ซี บี ดี เนี่ยตอน ตอนนี้ราคายังอยู่ที่ประมาณกิโลละ สองแสนนะฮะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนก่อนหน้านี้เราเคยขึ้นไปถึงกิโลละล้านนะตอนนี้ถ้ามองในเชิงของกัญชาเนี่ย คนที่รวยจากธุรกิจกัญชาเนี่ยกลายเป็นคนที่แปรรูปกัญชาอย่างเช่นการสกัดนะฮะก็ซื้อกัญชามาแล้วก็สกัดแปรรูป แล้วก็ส่งออกต่างประเทศเนี่ยคนที่รวยที่สุดเนี่ยกลายเป็นคนที่ขายปุ๋ยขายดินนะฮะ
อืม
ที่ทำกัญชานะฮะแล้วก็มียายาสำหรับกัญชานะฮะพวกยาเสริม
ครับ
แร่ธาตุต่างๆพวก N พวก P พวก K ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับนะ ต้องมาดูว่าท่านอยู่ในส่วนไหนนะฮะถ้าท่านทำอะไรอยู่เช่น ท่านมีธุรกิจขนส่งอยู่นะฮะ
อืม
ผมคิดว่าการขนส่งกัญชาเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่ต้องใช้คนที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะฮะแล้วก็รู้กฎหมายแล้วก็ในเรื่องของ ปลายน้ำผมคิดว่า ธุรกิจที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ย ก็คือการซื้อมาขายไปนะฮะท่านไม่ต้องทำเองหรอกครับ
อืม
ท่านรอเอาผลิตภัณฑ์ที่เขาทำแล้วเนี่ย เอาไปจำหน่ายนะฮะคนที่ขายเก่งๆออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ทำให้ถูกกฎหมายผมว่าขายได้นะครับนะอย่างยาหม่องเนี่ยจะขายสักแสนขวดใช่ไหมนะ
อืม
แล้วท่านลองใช้เทคโนโลยีซิว่าเอา ใบกัญชาหรือว่า รากกัญชาใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับนะผมคิดว่ามันยังไม่มีขายนะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการนำเข้าเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะฮะ คือตอนนี้ประเทศไทยยังมีเมล็ดพันธุ์ที่ไม่พอ เอ่อเราห้ามนำเข้าผลิตภัณฑ์ทุกชนิด ที่ทำมาจากกัญชา
อืม
นะฮะอย่างน้ำสาร ซี บี ดี อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอีกนานเราคงต้องทำเอง แต่เรายอมให้นำเข้าเมล็ดพันธุ์ได้เพราะนั้นถ้าเกิดว่าจะนำเข้าเมล็ดพันธุ์สมมติว่าเอาเข้ามาสักล้านเมล็ด ขาย เมล็ดห้าสิบบาท เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้านนะครับ แล้วมันมีความต้องการสูงนะเวลาปลูกทีก็ไม่ได้ปลูกทีละสิบเมล็ดยี่สิบเมล็ดนะเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอันหนึ่งซึ่งมองว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ นอกจากเรื่องของการแปรรูปสกัดแล้วก็ทานเปลี่ยนให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่งเสริมสุขภาพแต่สำหรับเรื่องยาเนี่ยยังมีความต้องการมากนะครับนะ แล้วต้องการยาที่มีคุณภาพทุกวันนี้เรายังมียาไม่พอ
อืม
แล้วยังไม่มีคุณภาพพอด้วยนะครับนะซึ่งต้องการ แหล่งผลิตที่ดีแล้วก็มี งานวิจัยที่ดีมารองรับ
ครับ อย่างนี้อาจารย์มองว่า นวัตกรรมใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจากธุรกิจกัญชา มันในอนาคตอาจารย์มันจะมีอะไรบ้าง
ผมคิดว่าอันหนึ่งที่เรายังไม่เห็นนะครับก็คือเรื่องของ การท่องเที่ยวนะฮะคือกัญชากับการท่องเที่ยวนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมมองว่า จะทำให้คือบ้านเราเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ยจะไปในเรื่องของ
อืม
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะ คือการดูแลสุขภาพด้วยกัญชา อย่างเช่นใช้นวดสปา
อืม
น้ำมันที่ใช้เนี่ยนะทำมาจากกัญชา
ครับ
หรือว่าลูกประคบเนี่ยใส่รากกัญชานะฮะ รวมทั้ง เราก็จะมีการอบนะฮะกัญชา เรื่องนี้เป็นต้นนะฮะนะคืออันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ถ้าเป็นไปได้นะฮะนะในอนาคตคือถ้าเรื่องกฎหมายเปิดธุรกิจทุกอย่าง นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกษตรอุตสาหกรรมการแพทย์นะฮะการขนส่งเรื่องการค้าขายทางออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้ก็จะ รุ่งเรืองนะฮะหลังจากที่มีกฎหมายเปิดในเรื่องกัญชานะ
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นเราไปไกลนะฮะกว่าทั่วประเทศในอาเซียนทุกทุกประเทศ
ครับ
นะฮะเพราะนั้นโอกาสของเรามีมากกว่าที่อื่นนะครับ
อาจารย์ถ้างี้อาคำถามสุดท้ายกันละกัน ในกรณีที่ประชาชนทั่วไปหรือคนที่สนใจในธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาเนี่ย เขาจะมีโอกาสเข้าถึงการลงทุนได้ยังไง
ผมคิดว่าตอนนี้คือ อาจจะต้องเอ่อศึกษาหาความรู้ก่อนนะฮะแล้วก็ทำเล็กๆไปก่อนในอาชีพตัวเองที่เป็นอยู่นะฮะ
อืม
ท่านทำทอดมันขายนะท่านอาจจะทอดมันใส่ใบกัญชาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อืม
หรือว่าท่านอะไรอะทำร้านกาแฟอยู่ ต่อไปนี้ท่านจะทานเปลี่ยนจากคำว่าร้านกาแฟของท่านเนี่ยเป็นกัญชาคาเฟ่นะ
อืม
มีใบกัญชามี รากกัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่สกัดมาแล้วก็ใส่หรือเป็นผง
ครับ
เอามาแค่แบบทำเป็นค็อกเทลหรือม็อกเทลอะไรก็ได้มันก็จะเสริมธุรกิจให้มันดูว่า มันมีอะไรที่แตกต่างนะฮะในเชิงของการตลาดแล้วเนี่ย เป็นการสร้างความแตกต่างอย่างดีที่สุดนะครับนะแล้วในอนาคตคือคือท่าน
อืม
ผลิตใบนะฮะ ส่งให้ร้านค้าในชุมชนเนี่ย แล้วค่อยๆแปรรูปให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืม
อย่างกรณีตอนนี้เอาใบเนี่ยซึ่งมันจะมีสารที่เป็นชูรสอยู่ ที่เรียกว่าอูมามิเนี่ยคือเป็นสาร
อืม
โมโนโซเดียมกลูตาเมตซึ่งอยู่ใน
ครับ
ใบกัญชาเอาไปใส่ในแกงของท่าน
อืม
ปรากฏว่าข้าวแกงหรือว่าร้านขายข้าวของท่านเนี่ย ขายดีกว่าร้านอื่นเพราะใส่ใบกัญชาแค่นี้เองก็ถือว่าธุรกิจในเชิงของประชาชนก็รุ่งเรืองกว่าเดิมแล้วนะฮะหลังโควิดเนี่ยนะฮะ
อืม
เราเตรียมตัวได้เลยท่านที่ปลูกกัญชาถูกต้องเนี่ยนะครับ จะมีลูกค้ามากมายที่ต้องการวัตถุดิบจากท่านนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนร้านค้าต่างๆก็เตรียมไว้เลยว่า ท่านจะแปรรูปสินค้าของท่านเนี่ยให้มีความแตกต่างได้อย่างไร
ครับผม
นะฮะก่อนที่จะไปถึงเรื่องการทำยาดมยาอมยาหม่องยาหอม ที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง มองว่าท่านอยู่ในธุรกิจไหนท่านจะทำอะไร แต่ผมคิดว่ากัญชาเนี่ยจะสร้างโอกาสให้ประชาชนแล้วก็นักธุรกิจเนี่ย ได้มี โอกาสทางธุรกิจที่ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
คืนนี้ได้ความรู้เยอะมาก เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องกัญชาจริงนะ อาจารย์ครับถ้าเกิดมีโอกาสวันหนึ่งหลังโควิดเนี่ย มีเวลาว่างแวะมาที่ร้านกาแฟผมนะผมตั้งชื่อแล้ว ชื่อว่ากัญชาเฟ่ <laughs> อาจารย์ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ หวังว่าไอเดียใหม่ๆ ความรู้ทั้งทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์มาให้ในค่ำคืนนี้อยากให้นักลงทุนนักธุรกิจทุกคนไปต่อยอดเองกันละกัน อันนี้ผมไม่รู้นะคุณจะไปได้ไกลขนาดไหน แต่ขอให้ทุกคนโชคดีเอาละครับหมดเวลาสำหรับเราในค่ำคืนนี้นะพบกันใหม่ในคืนวันเสาร์หน้าสี่ทุ่มสี่สิบนาทีกับเรื่องจริง Night Life สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ